เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชม ด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับผมชอมมินะครับ แล้วในวันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้อุปกรณ์พลังงานอีกครั้งนะครับผม ซึ่งก็มีบางส่วนผมที่ผมไม่ได้บอกนะครับผมอย่างเช่นไอเนี่ยไอไดโอแบตเตอรี่แล้วก็อะไรไอสองอย่างนี้ผม มาเราจะพูดกันเลยผม อย่างแรกเลยผมคือ โอเคมา อย่างแรกแล้วผมก็คือ นี่ผมโน้ตพลังงานผม ก็คือวิธีการใช้ผมก็คือใช้แบบเชื่อมต่อพลังงานผมแบบอย่างซูนะ อันนี้คือ แล้วอันนี้คือเครื่องผลิตพลังงานนี่ผมมันจะต่อกันนะผมแล้วท่านผู้ชมแบบอย่าผลิตกาไฟอะไรเงี้ย ผลิตกาไฟไม่ใช้พลังงานนี่ นี่ผม นี่อย่างเช่นท่านผู้ชมจะเอาอันนี้ใส่ผมพลังงานก็จะเต็มหมดแล้วมันก็จะใช้งานได้ผม ซึ่งเกมนี้พลังงานนี่คือสำคัญมากเลยผมถ้าไม่มีพลังงานนี่คือแบบไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยผมมีแค่อย่างเดียวผมที่ใช้งานได้คือ เครื่องอัดกะไม่ดีมีแค่แบบไม่กี่อย่างผมที่ใช้งานได้ไม่ดีที่ไม่ต้องการพลังงาน เช่น เครื่องอัดกาไฟ เครื่องขุดเชิงกล เครื่องขุดมิวตันดูโอเต็มไปหมดเลยนะ แต่โดยส่วนตัวผมเครื่องใช้พลังงานเยอะกว่า เครื่องที่ไม่ต้องใช้พลังงานนี่ผม วิธีการใช้ก็บานี้ผมก็คือต่อ พลังงานผมแล้วต่อไปผม คือโน้ตพลังงานผมมันก็เหมือน ไม่ดีโน้ตพลังงานขนาดใหญ่ผมก็เหมือนโน้ตพลังงาน ปกตินี่แหละผมแค่มันต่อได้เยอะขึ้นผมนี่ประมาณนี้ อันนี้ต่อได้แค่20ผม อันนี้ต่อได้30เนี่ยผมเพิ่มไปอีก10แล้วก็ต่อได้ไกลกว่าขึ้นสังเกตไหมท่านผู้ชมอันนี้นิดเดียว อันนี้ เนี่ยเห็นไหมอันนี้นิดเดียว อันนี้ดูดิอันนี้นิดเดียวนะ อันนี้ก็ย้ายใหญ่นะ มา มันก็ใช้เชื่อมต่อพลังงานเหมือนเดิม ต่อไปผมคือเสาเซน ก็คือเชื่อมต่อได้น้อยน้อยผมก็คือสถานที่หนึ่งไปอีกสถานที่หนึ่งเลยผมนี่ เสาเซนนะผมมีต่อได้แค่สองจุดเท่านั้นเองครับผม แต่ข้อดีคือไกลมาก นี่ท่านผู้ชมก็ดูเลยเนี่ยโคตรไกลอ่ะ นี่ที่แบบตรงเนี้ยเป็นน้ำแล้วผม พอตรงนี้เป็นน้ำอ่ะแล้วก็แบบเท่านี้มาวางใช่ไหมเราก็วางไม่ได้ผม อันนี้ผมสมมตินะ แล้วเราก็เอาเสาเซนมาตรงนี้ แปะนี่แค่นี้ได้ผม แต่ราคาโคตรค่าแพงเลยผมเพราะว่าต้องใช้เซนอลอยของที่แพงที่สุดในเกมผม ใช้เชื่อมต่อพลังงานเหมือนเดิม แต่ไปผม ไดโอแบตเตอรี่ เอาไว้ทีหลังก็แล้วกัน แบตเตอรี่ผมวิธีการใช้งานก็ง่ายๆเลยผม เอาไว้เก็บพลังงานผม ถ้าเราไม่มีเอาอะไรไว้เก็บพลังงาน มันก็จะหมดเลยครับผม อย่างเช่น อะไรด้วย เอาไว้เก็บพลังงานผม ซึ่งแค่แบตเตอรี่อันเล็กผม 4,000 โอ้โหเยอะมาก แต่ก็ค่าน้อยผมสำหรับพลังงานเนี่ยแต่สำหรับพวกเราเนี่ยว่าเยอะนะผม ต่อไปนะผมคือพลังงานเครื่อง แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ครับผม มันก็เหมือนแบตเตอรี่ปกตินั่นแหละครับผมแต่ว่ามันเก็บพลังงานได้ 50,000 นะเปล่าวะ1 หน่วย 10 ร้อยพันหมื่น50,000ถูกแล้ว นะผมก็เก็บได้เยอะกว่าเดิมแล้วก็เปิดพื้นที่ด้วย ต่อไปผมเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจากการเผาไหม้ผมก็นี่เลยผมมีดังนี้ เป็นยังไงเดี๋ยวตัดแป๊บ นี่เลยท่านผู้ชม ซึ่งจะมี3อย่างผมที่ใช้งานได้ผมก็คือถ่านนะครับผมแล้วก็ spore pod แล้วก็ สารประกอบระเบิดนะครับผม ซึ่งมีสิ่งที่ได้ก็คือดังนี้ผมอันนี้ได้60นะครับผมถ่านถ้าเราเอาถ่านไปเผาน่าจะได้60ถ้าเราเอา spore pod เนี่ยไปเผาจะได้69ซึ่งก็ไม่ค่อยคุ้มเลยผมในขณะที่ถ่านเนี่ยผลิตได้ง่ายแต่อันนี้ นานกว่าจะผลิตได้แล้วก็นี้ผมสารประกอบระเบิดใช้ไม่ได้เลยผม24โอ้โห แบบใช้งานไม่ได้เลยนะครับผม สุดคือฐานแหละดีสุดแล้วผม โอเคต่อไปเลยนะครับผมเป็นยังไงอันนี้ออก ก่อน ต่อไปนะท่านผู้ชม ก็คือนี่ผมเครื่องกำเนิดจากไฟ คือเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจากความร้อน วิธีการใช้งานก็คือให้ท่านผู้ชมเนี่ย ท่านผู้ชมเห็นพื้นตรงนี้ไหมอันนี้พื้นทรายนะผมมันไม่สามารถวางได้เนี่ยผมกดแล้วนะผมฟัง โอเคนี่ผมอ่ะถ้าเนี่ยมาเห็นไหมมันวางไม่ได้จริงนะผม วิธีการใช้งานไม่ดิท่านผู้ชมอาจจะถามว่าเฮ้ยแล้วมันเอาไว้ทำอะไรอ่ะผลิตก็ยากอ่ะโอ้โหแล้วไปทำอะไรเพื่ออะไรเงี้ยผมวิธีการใช้ผมให้ท่านผู้ชมด่านไหนที่มันมีนี่ถือว่าดีมากเลยผมเพราะว่าเครื่องผลิตความร้อนนี่คือผลิตเครื่องผลิตไฟฟ้าจากความร้อนเนี่ยมันดีมากนะผมนี่เห็นไหมจะวางได้ผมอะไรที่มันถ้าบล็อกที่มันวางเนี่ยมันเป็นพวกแมกมาเป็นแมกหินล้อหรือแมกมาเนี่ยมันจะวางได้ผมหินล้อหินแมกมาแหละครับผมดีสุดแล้วจะประสิทธิภาพจะได้ 300% ไงนี่ผมวางให้ดูนี่นี่ แล้วก็นี่แล้วก็นี่นี่ นี่ดูนี่ผม ถ้าเป็นแมกมาถ้าเราวางได้1บล็อกก็จะได้เหรอ54ครับผม แต่ถ้า เราเอาวางไว้เต็ม ถ้าเอาวางไว้เต็มบล็อก เต็มบล็อกหินบนหินร้อนเนี่ยจะได้เยอะนะผม216แล้วถ้าอันนี้อ่ะ81นะผมนี่ขนาดยังไม่เต็มนะถ้าเต็มขนาดไหนก็แบบนี้ปั๊บ324นะผมแถมอย่างของผมผลิตไวมากภายใน1วิจะได้324หรือว่าพลังงานที่คุณได้เนี่ยภายใน1วิจะได้พลังงานดังนี้นะครับผม โอเค ต่อไปผมเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจากไอน้ำผม มันก็ได้นะ มา414 โอเคท่านผู้ชม แล้วก็ได้แบบนี้นะครับผม อันนี้นะผม ถ้าเราใช้เป็นถ่านเนี่ยเราจะได้360นะครับผมถือว่าเยอะมากเลย นี่ขนาดถ่านนะผม360ได้ปานนี้ผม แต่ถ้าท่านผู้ชมใช้เป็น spawn point เนี่ย คุณจะได้414 414เนี่ยผมถือว่าได้เยอะพอๆกับถ่านเลย แล้วก็อันนี้เลยผมภูมิใจนำเสนอเลยนี่เลย ได้504นะครับผม เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ แต่ อันนี้ไม่ได้เรื่องเลย ดูท่านผู้ชม ไม่ได้เรื่อง บอกเลยมันไม่ได้เรื่อง ก็คือมันเกิดจากไอ้น้ำท่านผู้ชมจะมีอยู่ในจริงผมท่านผู้ชมลองไปพิมพ์ Google นะผมว่าเครื่องผลิตไอ้น้ำนะผมมันก็จะมีแบบอะไรเพียบเลยนะ วิธีการใช้งานก็ นั่นแหละผมเอาน้ำเอาแค่น้ำปกติผม ห้ามเอาของเหลวอย่างอื่นนะผมมาใส่ผมไม่งั้นมันจะไม่ทำงานเนาะ แล้วก็เอาแบบของ หรือว่าแล้วก็เอาท่านผู้ชมก็เอาถ่าน spawn point เขาเรียกว่าอะไร ไฟลาเทคนะ ไฟลาเทคใช่ไฟหรือว่าไฟลาเทค แล้วก็ สารประกอบระเบิดผม มีแค่สี่อย่างผม ที่ท่านผู้ชมใช้งานได้นะผมโอเคไหมต่อไป ต่อไปท่านผู้ชมก็คือเครื่องกำเนิดไฟฟ้าดินเฟอร์เลนเตอร์ ที่ยาวไหมเครื่องกำเนิดไฟฟ้าดิเทอร์เลเซอร์นะครับผม ก็คือเป็นเครื่องผลิตไฟฟ้ามีแค่อุปกรณ์อย่างเดียวผม ก็ประมาณนี้เลยนะผมมา นี่แหละท่านผู้ชม <laughs> นี่แหละท่านผู้ชมไม่ใช่ท่านผู้ชม นี่เลยผมท่านผู้ชม นี่เราจะได้พลังงาน 960 นะผมถือว่าเยอะสุดๆเลยนะผม ซึ่งก็ แบบได้ดีเลยนะผม ซึ่งท่านผู้ชมก็ <coughs> มีแค่อุปกรณ์ซึ่งตอนท่านผู้ชมเห็นไหมที่ผ่านมาผมจะเอาเครื่องเก็บข้อมูลเนี่ยแบบเขียนว่าแบบอันนี้ได้เท่าไหร่ผมจะไม่เอาแล้วขี้เกียจแล้วเนี่ยโอ้เหนื่อย พลังงานที่ออกนะผมได้ 960 นะครับผม ซึ่งเราใช้อุปกรณ์อันนี้ผมผลิตก็ยากอยู่นิดๆนะครับผม ถ้าท่านผู้ชมแบบมีของครบเนาะ ก็คือเอาไฟลาเทคนะผมมาใส่โคโรฟิลนะครับผม ไม่ใช่โคโรนาโคโรฟิล อ่านถูกเปล่าวะ โอเคโคโรฟิลถูกแล้ว โอเค เอาไป ต่อไปครับผมต่อไป ก็คือเครื่องกำเนิดไฟฟ้า RTG นะ ไม่ใช่ RPG แต่คือ RTG จำเอาไว้นะ ไม่เดี๋ยวเผื่อพูดกับเพื่อนว่า เฮ้ย อันนี้เครื่องผลิต RPG นะ เพื่อนบอกว่า เฮ้ย เกมมิน Mindustry มี RPG แล้วเหรอ ไม่ใช่ วิธีการใช้งานก็ทำใช้ได้สองอย่างนะ ไม่ดิ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆเลยครับผมซึ่งมีอุปกรณ์สองอย่างผมที่ใช้งานได้ก็คือ ไม่ดิมีไอ เรียกว่าอะไรวะมีวัตถุสองอย่างผมที่เอามาใส่เครื่องกำเนิดไฟฟ้า RTG ได้ผมก็คือ อยู่ดีก็ลืมแป๊บ <laughs> อยู่ดีก็ลืม ก็คือ ทอเรียมแล้วก็อะไรวะแล้วก็ใยไฟนะผมใยเฟิร์นก็สิ่งสองอย่างนี้ใช้งานได้ผมก็คือ ทอเรียมแล้วก็ใยเฟิร์นซึ่งก็ ใยเฟิร์นใช้ไม่ได้เลยแถมราคาแพงอีกเพราะฉะนั้นผมไม่แนะนำเลยอันนี้มันไม่แนะนำสุดๆนะ คือท่านผู้ชมใช้นี่คือท่านผู้ชม จะพูดคำว่าเอาไว้ทำเชี่ยอะไรฮะผมขอพูดขยันหน่อยแป๊บๆนี่ผม ถ้าเราเอาทอเรียมใส่ไหนก็ได้180ก็เป็นตัวแบบ ทอเรียมก็ดีอยู่ครับผมอย่าเผื่อแบบบ้านเราแบบทอเรียมเต็มบ้านไม่รู้เอาไปทำอะไรดีเอาไปทิ้งเหรอก็เสียดายงั้นก็เอามางั้นผมขอนำเสนอเครื่องกำเนิดไฟฟ้า RTG เลยนะครับผมโอเคต่อไปครับผม ต่อไป นะฮะผมก็คือ โซลาร์เซลล์ก็ไม่ต้องพูดถึงนะ ซึ่งก็ได้พลังงานโคตรจะน้อย เลยนะครับผม ซึ่งก็กำเนิดพลังงานได้เรื่อยๆผมไม่มีวันที่จะสุดจนกว่าท่านผู้ชมจะลบหรือว่าไอ้พวก ศัตรูเนี่ยมันจะมาพังนะผมก็จะหายพลังงานก็จะหายแต่ไปผมอันนี้เลยนะผม แผงโซลาร์เซลล์กำเนิดใหญ่ ไม่ใช่ดิแผงโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่นะผม <laughs> กำเนิดใหญ่ <laughs> 54นะผมได้พลังงาน5มา54นะผมคุ้มไหมก็คุ้มอยู่นะ ซึ่งก็ ใช้ใยเฟิร์นนะผมที่แสนจะไร้ประโยชน์นะแต่น้อยก็ได้ก็แล้วกันเอาไว้ทำนี้ ต่อไปผมสิ่งที่ผมเรียกว่าเตาปฏิกรณ์ทอเรียมซึ่งเตานี้ผมได้รับฉายาว่าอันตรายเป็นเครื่องผลิตพลังงานที่อันตรายที่สุดในเกมถ้าไม่เชื่อก็ลองเดี๋ยวไม่ดิถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมลองทำให้ดูซึ่งวิธีการใช้งานผมก็คือเอาทอเรียมนะผมไปใส่ กี่ใหญ่เฟิร์น เอาทอเรียมไปใส่นะครับผมแล้วก็เอาน้ำคลอโรฟิลนะครับผมไม่ใช่โคโรนานะ อย่าจำผิดนะท่านผู้ชม <laughs> น้ำคลอโรฟิลใส่ให้ผมแล้วก็เอาทอเรียมใส่ให้ผม ท่านผู้ชมก็จะได้พลังงาน 840 เป็นอะไรที่เยอะมากเลยนะครับผม ซึ่งก็ไม่ต้องเสียพลังงานเหมือนไอ้นี่ครับผมแต่ปฏิกรณ์แอมพัมนะ เดี๋ยวผมเอาไว้ทีหลังผม ซึ่งก็ได้ดีเลยนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่มีแบบตปฏิกรณ์อิมพันหรือว่าแบบไม่เอา หรือว่าไม่เอาอันนี้ผมก็แนะนำอันนี้เลยนะครับผม แต่ถ้าเราไม่มีโคโรฟิลล่ะ ความร้อนก็จะเต็ม พอความร้อนเต็มมันก็จะบุ้มนะครับผม พอบุ้มเสร็จการทำลายล้างโคตรจะแรงนะผม เดี๋ยวท่านผู้ชมดูอะ เดี๋ยวผมอยู่ไกลเห็นไหมปังโอ้ย เอ้าอันนี้ไม่แตะ what the ไปแตะไปได้ไง <laughs> โอเคมันทดลองกับฐานเลยนะครับผมว่ามันเถื่อนสมชื่อหรือเปล่านะครับผมนี่คือฐานที่ใหญ่สุดนะ อันนี้ฐานใหญ่สุดแล้วท่านผู้ชม เป็นคลาสนิวเคลียร์นะผม แข็งแกร่งที่สุดในเกม หรือเปล่าวะช่างมัน โอเคมา ท่านผู้ชมมาดูกันเลยว่าใครจะชนะนะผมทอเรียมกับไอ้เตานี้ อ๋อผมลืมไป ท่านผู้ชมว่าพอผมมาปรับไม่ให้สิ่งของพวกนี้พังนะผม เออไม่เป็นไร เดี๋ยวท่านผู้ชมลองทำเองนะผมว่า มันแรงแค่ไหนนะ ฮิ โอเคมาเครื่องต่อไปเลยนะผม ต่อปฏิกรณ์อิมพังนะผมอิมแพงอิมพังอีแพงอะไรผมมันไม่รู้ ซึ่งมันต้องการพลังงานส่วนจำนวนมากเลยนะผม เอามากลายเป็นพลังงานที่เยอะกว่าเดิมผมนี่ง่ายคือ ท่านผู้ชม นี่เลย ท่านผู้ชมกดหยุดจุดหยุดเลยนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวผมจะกดออก 10 9 8 7 6 7 7โอเคพอ ก็คือนี่เลยนะผม แต่สมมตินะ ผมมีพลังงาน ประมาณ นี้ ดีงาม แป๊บนึงท่านผู้ชมเปลี่ยนที่ก่อน โอเคท่านผู้ชมมาต่อเลยก็คือ นี่อย่างสมมตินะท่านผู้ชมมีแบตเตอรี่ไม่มีพลังงานทั้งหมด20 200,000 หมื่นแสนใช่ใช่ใช่ อย่างสมมติว่าท่านผู้ชมมีพลังงานทั้งหมด200,000นะครับผมมาใส่อันนี้ ซึ่ง อันนี้ผมเป็นเครื่องที่กินพลังงานมากในตอน แรกๆผมท่านผู้เรียกง่ายคือท่านผู้ชมต้องมีพลังงานแบบจำนวนมาก เยอะมากๆเลยผม ดูดิว่า200,000มันจะอยู่อันนี้รอดเปล่า ถ้าชมมาต่อกันเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะผมเพราะว่ามันไม่มีอุปกรณ์ใส่ใช่ มา นี่ใส่น้ำโคลอฟิลได้กับผมอีกแล้วนะไม่ใช่โคโรนานะ <laughs> ไม่ใช่โคโรนา แล้วก็ใส่สิ่งที่เรียกว่าสารประกอบระเบิดนะผม ซึ่งสารประกอบระเบิดก็อันตรายค่อนข้างอันตรายเลยนะผมในขณะที่เตาเนี่ยไม่ดิเตาอันนี้ผมมันไม่อันตรายเลยในขณะที่ วัตถุของมันเนี่ยโคตรอันตรายเลยนะผมมาพอใส่เสร็จใช่ไหมท่านผู้ชม มันอาจจะไม่มี คำว่าความร้อนเห็นไหม มันสังเกตดีๆมันจะไม่มี หลอดที่เขียนว่าความร้อนนะผมไม่เหมือนกับไอเตาไปกร ทอเรียมแบบนี้มันจะมีความร้อนนะผมอันตรายนะ โอเคมาเราจะเริ่มใช้งานกันเลยปรับ เห็นไหมท่านผู้ชมมันจะแดะพลังงาน พอแดะพลังงานเสร็จเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันจะมีเอฟเฟกต์พอ พลังงานอ่อนเริ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะเริ่มสิ่งที่เรียกว่า ทำปฏิกิริยากับพลังงานของเรานะ นี่มันยัง 0.0 เลย เฮ้ยเนี่ยเพิ่มแล้วผม เห็นไหมท่านผู้ชม ที่มันเขียนสมมติที่มันเขียนจริงๆนี่ดู จะเป็นต้องใช้พลังงานจำนวนมากในการสตาร์ทเครื่อง เห็นไหมท่านผู้ชมถ้าผมหยุดมันจะเป็นไงปึ๊บมันก็จะ เฮ้ยไม่หยุดด้วยว่ะ เฮ้ยท่านผู้ชมมันไม่หยุด โอ้ my god โอ้โห จริงด้วยท่านผู้ชมมันอาจจะเอาพลังงานที่ตัวเองผลิตเนี่ยไปผลิตต่อนะ เป็นไง โอเคดี อย่างสุดท้าย นะผมใกล้จบแล้ว พลังงานไม่จำกัดก็ตามชื่อมันเลยผม ถ้าท่านผู้ชมทำแบบนี้แล้วก็ใส่ไม่กี่มันก็จะเต็ม เรียกง่ายคือพลังงาน Infinity มันจะมีในเฉพาะโหมดสร้างสรรค์เท่านั้นนะฮะ ไม่สามารถเอามาใช้ในโหมดแคมเปญได้นะ <laughs> ถ้ามีนี่โอ้โห ของเต็มต่อไปผมก็คือจุดลบพลังงานก็ตามชื่อเลยผมขนาดในพลังงานนี้ยังเหลือศูนย์ ติดลบด้วย เปรียบเสมือนหลุมดำลบพลังงานเลย ต่อไปผมไอ part ก่อนนะผมที่ผมไม่ได้อธิบายนะผมเพราะว่าผมยังไม่เคยใช้มันก็คือไดโอแบตเตอรี่นะครับผม วิธีการใช้งานก็ ประมาณว่า นี่แบบนี้ แบบนี้ ปานนี้เลยท่านผู้ชม ปึ๊บ โอเคได้ไปแล้ว นี่ท่านผู้ชมก็คือไดโอแบตเตอรี่วิธีการใช้นะผมก็คือ มันจะมีแบตเตอรี่ก็คือต้องมีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ขนาดเล็กขนาดอะไรก็ได้ครับผมเอามาวางไว้ตรงขีดตรงนี้ผม ถ้าแบตเตอรี่หันไปตรงนี้ข้างนี้ก็จะเป็นพลังงานสำรองผมเรียกง่ายคือไดโอแบตเตอรี่เป็นตัวแย่พลังงานนะครับผมแบบอย่างเช่นแบบ เพราะอะไรไงอะคือถ้าพลังงานนี้มันน้อยกว่า พลังงานสำรองนี้เนี่ย พลังงานสำรองนี้ก็จะเข้าสู่ แล้วไดโอแบตเตอรี่ก็จะเข้ามันก็จะไปอยู่พลังงานก็จะไปอยู่ตรงนี้ผมเรียกง่ายคือเป็นตัวส่งพลังงานสำรองครับผมโดยที่ท่านผู้ชมแบบไม่ต้องมาต่อแบบประมาณเนี้ย ให้พลังงานหมดแล้วนี่ก็จะปึ๊บปึ๊บแบบนี้ผมเสียเวลา งั้นผมขอนำเสนอนี่เลยไดโอแบตเตอรี่นะครับผม ซึ่งก็วิธีการใช้งานอ่ะเดี๋ยวผมไม่ดูเลยกันแล้วกัน ผมจะหาอะไรดีที่มันกินพลังงานเยอะที่สุด โห300อันนี้ผมว่าอันนี้เยอะสุดแล้ว อ่ะ กินพลังงานสิ แล้วก็ทรายทอเรียม มันก็จะกินพลังงานพอกินพลังเสร็จ อันนี้มันก็จะลดลงใช่ไหมครับชมอันนี้ก็จะลดลงตามผม สกอร์วิธีการใช้ประมาณนี้นะผม นี่เลย อันนี้ลดลงนี่ก็จะลดลงตามผมเพราะว่าไดโอแบตเตอรี่จะนับเฉพาะข้างหน้านี้นะผมมันจะนับเฉพาะข้างหน้ามันจะไม่นับอย่างอื่นเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นก็บ้านนี้ผมวิธีการใช้งานนะ ผมอาจจะพูดไวไปหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาเนาะ ท่านผู้ชมก็รอกดหยุดเวลาไม่ได้จัดกดแบบลดเวลากัน นิดหน่อยนะผม โอเคไหม มีไหม ก็น่าจะจบแล้วโอเคท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายอย่าลืมเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับอย่าพูดไว้ไหม <laughs> กดไลค์ด้วยนะครับผมอุตส่าห์พูดเต็มๆว่าอันนี้ไว้ทำอะไรนี่ไว้ทำอะไรเต็มๆนะผมดิข้อมูลแบบเจาะลึกเลยผม แล้วก็บ๊ายบายนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้าข่าวสารนะครับผม ใครอยากถามอะไรก็ถามได้นะผมผมจะสอนนะครับผมบ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะฮะ